เจ้าเคยคิดบ่ว่าโลกของเฮาสิถูกทำลายสูญสิ้นไป เพราะว่าความบ่ดีในโลกเฮามีหลายขึ้น ในเริ่มแรกนั้นพระเจ้าได้สร้างโลกขึ้นมาเห็นว่าดี แต่ว่ามีคนที่บ่เชื่อฟังก็เลยบ่เข้ากันกับพระองค์ เลยห่างไปเรื่อยๆ โลกเต็มไปด้วยความเสื่อม เฮาก็คือกัน ในพระคัมภีร์กล่าวว่านั่นก็คือบาป บาปเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเสื่อมลง ใจของคนก็ตกต่ำลง ผลที่ตามมาคือว่าเฮาสิถูกแยกจากพระเจ้า แล้วก็ถูกลงโทษถึงตายได้ เห็นได้ว่าเฮามีความรู้สึกเหมือนสิถูกถิ่มว้าเหว่ บ่ฮู้ตายแล้วสิไปไส สิซ่อยเจ้าของให้หลุดพ้นจากบาป ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในใจเฮา เพราะว่าเฮาได้ห่างไกลจากผู้สร้างเฮา เป็นเรื่องเศร้าอยู่เด้ ถ้าเกิดว่าชีวิตเฮาสิเป็นจั่งซี้ แต่มีข่าวดีว่าพระผู้สร้างเฮานั้นเปิดทางอีกเทื่อหนึ่งให้เฮา พระเจ้านั้นยังมีแผนไว้ให้เฮาอยู่ สมัยแต่กี้พระเจ้าเคยบอกปู่ย่าตายายสมัยเก่าแก่ไว้ให้ฮู้ มีคนหนึ่งชื่ออับราฮัมเป็นคนดีหลาย มีเรื่องหนึ่งพระเจ้าบอกให้อับราฮัมถวายลูกให้กับพระเจ้า อับราฮัมก็ยอม พระเจ้ามีแผนการอันดีกับเขา จนว่าพระเจ้าเลยให้มีแกะตัวหนึ่งมาให้แทนลูกของลาว พระเจ้าของเฮาดีหลาย ถึงแม้ว่ามนุษย์สิถูกถิ่มไป แต่พระเจ้าก็ฮักเฮา กลับอยากให้เฮากลับคืนดีมาหาพระองค์อีกเทื่อ คือกับเรื่องถวายแกะนี่ละ พระเจ้าเตรียมให้แทนชีวิตของลูกอับราฮัม โดยที่ว่าพระเจ้าได้ให้พระเยซูมาเป็นเครื่องถวายที่สมบูรณ์เพื่อเฮา พระเยซูฮับเอาบาปแทนเฮา เพื่อบ่ให้เฮาตายไปเพราะความบาป แล้วก็ให้เฮามีความชอบธรรมโดยพระองค์ ตอนนั้นพระเยซูลงมาเป็นมนุษย์ในโลก ใช้ชีวิตแบบเฮา แต่ก็ปราศจากบาป เมื่อพระเยซูตายก็แบกบาป ฮับเอาโทษความผิดของเฮาทั้งเบิด แทนที่ว่าเฮาสิตายเพราะผลจากบาป พระเยซูกลับมายอมตายแทนเฮา หลังจากผ่านมา 3 มื้อ พระเยซูกลับฟื้นขึ้นมาจากความตาย มีชัยชนะเหนือความตาย นี่ละคือข่าวดีที่พระคัมภีร์เว้าฮอด พระเจ้าเปิดทางให้เฮามาหาพระองค์ตลอดเวลา ถ้าเฮาเชื่อว่าพระเจ้าทรงซ่อยเฮาได้ผ่านพระคริสต์ พระองค์ก็สิเปลี่ยนความอายให้เป็นความดีใจ เปลี่ยนความรู้สึกผิดให้กลายเป็นความดี ในพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ค่าจ้างของความบาปก็คือความตาย แต่ของประทานจากพระเจ้าก็คือชีวิตนิรันดร์ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้าของเฮา แต่ของขวัญนี่สิเป็นของเจ้าก็ต่อเมื่อว่าเฮายอมรับเอาพระเยซู เฮาอธิษฐานขอต่อพระเจ้าได้ทุกที่ทุกเวลา ให้พระองค์เข้ามาในชีวิตเฮา นำเฮาในการใช้ชีวิตต่อไปได้เด้อ